เสร็จแล้วค่ะที่เราทำเมื่อกี้นี้
นี่ น่ากินสุด
แต่น่าสงสารน้องอะน้องป่วย
ๆเสียงพี่ก็ดูเหมือนป่วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
เบา
พี่ป่วย ก็เบากว่าน้องนิดนึง
ๆเสียงป่วยทั้งคู่
<laughs> เป็นทั้งคู่ช่วงนี้แบบว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
ใช่ค่ะอากาศแย่
ตัวเองไปท่องไปเที่ยวอะไรมาด้วยใช่ไหมไปเที่ยวด้วยป่ะ ได้เที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศไม่ได้ไปแต่ว่าอากาศมันเปลี่ยน่เนาะ
ไป ไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปใช
เดี๋ยวฝนตกงงนะ
อืมเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน
ฝนตก เดี๋ยวเย็นใช่
งงไปหมด
รักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชมแม่งั้นเดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่า
ชิมเลยเนาะ
มีแฟนหรือยัง <laughs> มีแฟนหรือยังคะ
อยู่ๆก็เริ่มอย่างนี้เลยอะค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ก็มีคุยคุยบ้างค่ะ
ในวงการไหมในวงการนอกวงการ
ไม่เรียกว่าบ้าง อืมก้ำกึ่ง
ตัวเองชอบแบบสเปคแบบไหนมีสเปคไหม
สเปกอะค่ะ
ตีไหม
ไม่ตีชอบคนสูง มีเคราอะไรอย่างงี้ค่ะ
เอ้ย
อืม
หรอ
ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะอันนี้ไม่สูง
สูงค่ะเขาสูง
อ๋อ
ขอสูงสูง คือแบบ
มีเขายังไงอ่ะเขาแบบว่านิดหน่อยดูเป็นแบบแมนแมน <laughs> ดูเป็นแมน
อ่ะมีเขานิดนิดหน่อยไม่ใช่แบบโห firm มากอย่างงี้ก็ไม่ไหวอืมก็แบบ
อืม
มีให้ดูแบบดูมีอะไรไม่ชอบคนหน้าดูแบบ
เป็นเกลี้ยง
โล้นเกินเอ๊ะใช่
แบบไหนที่เรารู้สึกเราไม่ชอบคนประเภท
คนประเภท
อืม
<clears throat> จริงๆไม่ค่อยไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่าผู้ชายผู้ชายจ๋าค่ะหมายถึงว่ารสนิยมที่ผู้ชายจ๋า
อืม ยังไงอ่ะ
แบบชอบเล่นรถเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่ทางอ่ะเพราะว่าไม่ดูบอลไงไม่รู้เรื่องรถก็แบบ
อืม งไม่รู้
เออไม่เอาอ่ะแบบ
เออ
จริงๆไม่ค่อยชอบคนที่แบบขับพวกแบบซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมไม่ใช่ทางเท่าไหร่
อืม แต่ถ้าเกิดบังเอิญมันมีอ่ะ
มีก็ดีค่ะมีก็ดี <laughs> คือมีก็ดีแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเน้นว่าโหต้องเป็นผู้ชายที่แบบ
<laughs> เออ จะต้องแบบทุกรุ่น
ใช่แบบขับซุปเปอร์คาร์ทุกคันหรือว่าอะไรอย่างงี้อืม
สะสมแบบโชว์ว่าฉันมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ชอบคนแบบ
อวด
อวดเออไม่ชอบคนขี้อวดอะไรเงี้ย
อืม ตัวเองเคยเจอไหมคนขี้อวด
เคยนะ
หรอ
อืม
มันน่าหมั่นไส้เนาะบางทีอ่ะ
แบบมองบนแป๊บ เออฟังแล้วแบบอืมมองบนแป๊บอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มองแป๊บ มันคือมาเหมือนมาคุยด้วยแล้วก็อวดใส่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อวดแบบว่าฉันมีนะเนี่ยแบบคือแล้วก็มีเคยเจอแบบผู้ชายที่แบบช้อปปิ้งเก่งกว่าเราอะ
อุ๊ย
แล้วก็เป็นแบบบ้าแบรนด์เนมทุกอย่างแต่เป็นผู้ชายนะคะแล้วเป็นแบบฟังแล้วแบบ ฮะ อะไรอะ
เออไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นี่
อะไรอย่างเงี้ย เออไม่จำเป็นก็ได้ใช
เออไปเดิ่นจตุจักรกันก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจริงๆเป็นคนแบบสบายๆค่ะ
อืม
อืมแบบ เน้นเน้นสบายใจอะไปไหนก็ได้
เออ ลุยไหนลุยนั่นไปไหนไป่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องนั่ง
อืมใช
first class หรือว่าอะไรตลอดเวลา
ใช่ใช่บางทีก็อยากจะแบบใช้ชีวิตธรรมดาเนาะเดินข้างทางกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะไรเงี้ยสนุกดีกว่าอืม
อืม อืมอืมอันนั้นมันสัมผัสได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
รู้สึกว่าแบบมันจริงใจกว่ามันคือความจริงอะ
อืม
อืม
แล้วตัวเองเคยอกหักไหม
เคยค่ะเคยสิทุกคนก็ต้องเคยปะ
จริงเหรอ
ทุกคนก็ต้องเคยแหละ
<laughs> คือเขาบอกเลิกหรือเราบอกเลิกเขาบอกอกหักมันได้สองอย่างนะ คือเหมือนกับว่าผู้ชายบอกเลิกกับผู้หญิงผู้เราบอกเลิกเขาก็คืออกหักเหมือนกันนะ
คือจริงๆอะถ้าอกหักแบบเสียใจคือเขาบอกเลิกเรา
อืม อืม
อืม ก็เคยค่ะแต่มันเป็นการเลิกแบบ
ดีไหมคะไม่ดี จบกันได้ดี
ทุกวันนี้ดีค่ะ
อืม
ตอนนั้นคือไม่ได้ทะเลาะกันหรอกมันเป็นเหมือนเหตุผลที่ว่าแบบไม่มีเวลาให้กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราทำงานด้วยเขาทำงานที่แบบว่ามัน
อืม ใช่คือเขาเป็นคนบ้างงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ
อืมื
ม
ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเออดูแลเราไม่ได้แบบไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยเลิกกันดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันก็เหมือน
อืม แต่คือเขาก็จะบอกว่า
ตัดแรงไปนิดนึงอะ
คือเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนให้เหตุผลแบบ
อืม
โตอะนึกออกปะ
เป็นผู้ใหญ่อืม
เออแบบ โตว่าแบบเออเนี่ยแบบอยากจะดูแลให้ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบยังไม่พร้อมอืมก็แบบเหมือนถอยไหมมาเป็นพี่น้องกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืม
แต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆอืม ตอนแรกมันก็รับไม่ค่อยได้หรอกเนาะ
ตอนแรก ก็งงๆอะค่ะแต่ก็ตอนนั้นอะไรก็เอาหมดอะก็เออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเออพี่น้องก็ได้เออก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ <laughs> มีแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรที่มัน
จริงๆเป็นคนไม่ค่อยได้รับการเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ค่ะ
แต่เราไปเซอร์ไพรส์เขาปะ
ไม่เหมือนกัน <laughs> เป็นคนแบบเก็บไม่อยู่อะสมมุติว่าเราแบบทำของให้อย่างงี้ใช่ป่ะคะ
ว้าย
อยากให้แล้วอะพอมันเสร็จปุ๊บคืออยากให้เลยไม่อยากรอ
ตายแล้วเจอคนนิสัยเหมือนกัน
แล้วชอบแบบจี้อะสมมติแบบจะเซอร์ไพรส์จะแบบตื่นตูมไว้ก่อนแบบจะเซอร์ไพรส์เหรอไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องอะไรเอามาเลย
<laughs> อืม เออ เออ <laughs> เออก็คืออะไรก็ได้ง่ายๆอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยกันแล้วทำให้เราแบบมีความสุขก็พอแล้วอะไรแบบนี้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย เออง่ายๆใช่ค่ะไม่ต้องมาแบบเยอะอะ
ไม่ต้องมาแบบ อืม
อืมไม่ชอบคนเยอะ
เราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองด้วย
ใช่
อืมเพราะการที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าสูญเสียความมั่นใจ
หนูจะพูดอะไรอย่างเงี้ยต้องปรึกษาเพื่อนค่ะเพราะถ้าเกิดพูดจากตัวเองอะคือมันจะแบบตรงเกินไปอะไรเงี้ย
อืม ให้เพื่อนเป็นล่ามให้อีกทีหนึ่งก่อน
เออ แบบเอ้ยแปลให้หน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> เฮ้ยใช้ภาษาอะไรดีวะ <laughs> คือความหมายนี้เอาความหมายนี้เลยนะเออ
ใช่ เออเอาแบบเนี้ยแต่แบบ
เออ
soft กว่านี้อะไรเงี้ยอืม
เออ <laughs> ตายแล้วเอางี้เอาความหมายนี้แต่ซอฟคนนี้พี่อ๋อมจะทำของหวานทานเอาความหมายนี้เลยไหม
โอเค ได้อ่ะ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเมนูของหวานวันนี้นะคะสาคูแคนตาลูปค่ะ ง่ายดายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีแคนตาลูป <laughs> มีสาคูค่ะมีนมสดนะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง คุณผู้ชมคะแคนตาลูปเนี่ยนะคะ มีสรรพคุณที่ดีมีประโยชน์มากๆเลยค่ะช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอความแก่นะคะลดริ้วรอยแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะแล้วก็ต้านมะเร็งด้วยนะคุณผู้ชม บำรุงสายตานี่โอ้โหสรรพคุณเยอะแยะขนาดนี้นี่เลิศมากๆเลยนะคะฉะนั้นต้องทานเยอะๆนะคะจะได้ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มทำเลยดีกว่านะคะก็ตั้งน้ำไว้คุณผู้ชมแล้วเราก็จะใส่เม็ดสาคูลงไป เม็ดเขาเวลาบานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะเป็นแบบใสๆอ่ะ คุณผู้ชมคะเสร็จเรียบร้อยหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ โรยน้ำตาลทรายแดงสักหน่อยหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายดายมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้ว
น่ากินมากเลย
นี่ชอบไหมอ่ะ
ชอบค่ะ
สาคูแคนตาลูป
แต่อันนี้ดูแบบเหมือนในนี้ปะไข่ยางมะตูมเอ้ยไข่อะไรนะ
ไข่แดงเหรอ
ไม่ใช่อะเออไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย น้องเจเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม
อืม ก็ถือว่าเชื่อประมาณหนึ่ง อือฮึ
ว่าน่าจะมีแหละ
อืม อืมเชื่อว่าคนเราแบบ ถ้าคนมันจะเจอกันยังไงมันก็เจออะค่ะ อืม
จริงนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เจอนะ
ใช่
ถ้าคนเนี้ยมันเป็นแบบเนื้อคู่เนาะ
อืม
มันต้องเจออ่ะ
ใช่หนูก็ว่าคือคนเราแบบหนูเชื่อว่าคนเราแบบ เจอกันมันต้องมีเหตุผลนะคะ อืม แล้วก็ บางทีเราอาจจะเคยเจอคนเนี้ยมาแล้วแต่ว่า ตอนนั้นอะที่เจออะอาจจะยังแบบ
ยังไม่ใช่อ่ะ
ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่พอผ่านเวลามามันอาจจะแบบอาจจะใช่ก็ได้อะไรเงี้ยอืม
จริง แต่พี่ก็เชื่อคือพี่เชื่ออยู่แล้วเรื่องพรหมลิขิตเพราะแบบอ้าวอยู่ดีต่างพ่อต่างแม่มาเจอกันแล้วแบบอ้าวมาเป็นแฟนกันมาคบกันหรือเป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ้าว
อืม อืม
ได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ อ้าวกลายเป็นคบกันยาวกลายเป็นแบบรู้ใจกันไปอะไรอย่างงี้นะกับเพื่อนหรือกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรแบบเนี้ย
ใช่ หนูว่ามันก็แบบ ไม่ต้องเป็นแบบคนรักอย่างเดียวเนาะ
อืม
อะไรก็ได้
ใช่
อือฮึ
แล้ว Love is ล่ะคะ ของน้องรักคืออะไร
อืม จริงๆก็ไม่เคยนิยามนะคะ
อืม
ไม่เคยนิยามว่ามันคืออะไรจริงๆอะไรเงี้ยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าบางคนที่บอกว่า ความรักคือการเสียสละอะไรเงี้ยหนูว่ามันแบบคือ
อืม
ก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่สำหรับหนูหนูว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นอะ
อืม
ความรักคือการให้ความรักคือการไม่ครอบครองอะไรอะหนูว่ามัน
อืม อืม
ไม่ใช่อะหนูว่าความรักก็คือ สิ่งที่สวยงามอะค่ะ
อืม
อืม
มันคือความสวยงามทำให้เราแบบว่าอยู่แล้วมันมีรอยยิ้ม
ใช่คือถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะมีน้ำตาบ้างแต่ว่ามันก็คือชีวิตอะเนาะมันก็คือแบบชีวิตจริงอะ
อืม เออ มันต้องมีแหละมันต้องมีทุกข์บ้าง
ใช่ เกิดมาเรายังร้องไห้เลย
อืม
อืมก็ไม่ใช่ว่าแบบเกิดมาเราร้องไห้แล้วแม่ไม่รักเราก็ไม่ใช่มา
เออก็ยังรักเราอยู่ถึงแม้ว่าเราจะดื้อ
อืม ใช่ เออ ดื้อบ้างอะไรอย่างนี้
<laughs> จริงหรือเปล่า
ดื้อเงียบ
<laughs> ถ้าเปรียบความรักเป็นเมนูอาหารล่ะคะ
<laughs> เมนูอาหารเหรอคะ ยำแล้วกัน
ยำ
อืม
แซ่บๆหลายรสชาติอืม
แซ่บๆใช่ค่ะเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ให้มันมีทุกครบทุกรส
ใช่ เพราะว่าคนเราชีวิตคนเรามันก็คงไม่แบบ
อืม
หวานไปสักตลอดหรอกเนาะ
ไม่
มันก็ต้องมีแบบ
มีขมบ้างแหละ
ทะเลาะกันบ้างมีอะไรบ้างแหละแต่มัน่ก็คือชีวิตไง
ใช เออ
ชีวิตจริงค่ะ
มันจะได้ครบ
ใช่อร่อยดีเออ
<laughs> น่ารักที่สุด ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ฝากผลงานแล้วกันค่ะ ตอนนี้มีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมบ้างเอ่ย็
ค่ะ ก ตอนนี้มี กำลังถ่ายเรื่องมือปราบสายเดี่ยวค่ะแล้วก็ไฟล้างไฟทางช่อง3
อ่า อ่าสองเรื่องเลย
อือหือ
ปีนี้ได้ดูแล้วก็ได้ดูแบบผลงานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ อือหือตอนนี้มีรีรันด้วยนะคะ
ตามมา อ่า
มีรีรัน
เรื่องอะไรคะ
สี่หัวใจแห่งขุนเขาโอ้ <laughs>
อุ้ยเออ <laughs> กลับ
กลับมา
มาใครที่เป็นแฟนคลับก็อย่าห้ามพลาดห้ามพลาดนะคะมีพิธีกรอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ก็มีละคร
ใช่ตอนนี้มีละครหลักๆอือหือ
นะคะก็ฝากผลงานของน้องสาวคนนี้ด้วยนะคะวันนี้อาหารเป็นไงบ้างตัวเองใช้ได้ไหม
ค่ะ อร่อยค่ะใช้ได้เลย
เดี๋ยวต้องกลับไปรักษาตัวนิดนึงเนาะจะได้หายไม่สบาย
อืมใช่ ใช่ค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนอากาศไม่ค่อยดี
แล้วก็กลับมาลุยงาน นะคะ <laughs> ได้เลยขอบคุณน้องเจสมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลายังไม่หมดคุณผู้ชมเดี๋ยวไปอร่อยกันต่อดีกว่านะคะในช่วงเลิฟลองอร่อยนอกบ้านไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมมาแล้วค่ะในช่วง Love ลองอร่อยนอกบ้านวันนี้พาคุณผู้ชมมาอร่อยกับอาหารสไตล์ฟิวชั่นค่ะที่ร้าน Up to You สาขา In Intersect พระราม 3 นั่นเองคุณผู้ชมร้านนี้เลยนะคะพูดเลยว่าคุ้มสุดๆถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเข้าไปดูข้างในพร้อมกันเลยดีกว่าไปค่ะ
Words can't help me now. I grip you tight, but you're slipping out.
โอ้โหคุณผู้ชมเมนูอาหารนะคะเยอะแยะมากมายหอมด้วยนะคะแต่ว่าอดใจชิมนิดนึง <laughs> รอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักร้าน Up to You กันก่อนดีกว่านะคะกับเจ้าของร้านสาวสวยนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วค่ะคุณออยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณออย Up to You เนี่ยหลายคนก็แบบรู้จักกันมาหลายปีแล้วเนาะประมาณกี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ 5 ปีปีนี้ขึ้นปีที่6แล้วค่ะ
อุ้ยเลิศน่ะถามก่อนนะคะว่ามีกี่สาขาแล้วคะตอนนี้
ใช่ ค่ะ ตอนนี้ถ้า Up to you 3 สาขาค่ะ
3 สาขานะคะเดี๋ยววันนี้มาดูดีกว่าว่าเมนูใหม่ที่มาแนะนำมีเมนูอะไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ก็เริ่มอันแรกก่อนเลยนะคะเป็นยำวุ้นเส้นเป็นเส้นญี่ปุ่นนะคะเป็นผัดไทยเป็นกุ้งแม่น้ำก็ขนมจีบเกี๊ยวกุ้งเป็น
อุ้ย อัน
ซุปกิมจิปูม้าเบ่งกล้ามคุโรเกะกิว
ขออนุญาตชิมนะคะคุณผู้ชม
ลอง
Rain become a storm? When did the clouds begin to form?
ไม่เผ็ดมากแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการแซ่บกว่านี้บอกได้
อืม ทำได้ใช่ค่ะใช่
ผัดไทยต้องรสชาติประมาณนี้เลยอะค่ะ
ไม่หวานจัดไม่อะไรใช่ค่ะ
ไม่หวานจัดคือมันกำลังดีเพราะบางทีถ้าเกิดหวานจัดมันจะเลี่ยนเนาะ
กรอบ อืม
Your eyes were so bright when I first met you, so in love that night.
ใครที่ชื่นชอบปูแล้วไม่ต้องแบบอยากทานแบบซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ร้าน Up to You ก็มี อันนี้คือนุ่มจริง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีแทรกมันนิดๆอันนี้ก็เอาไปย่างใช่ไหมคะ
เอาไปใช่ค่ะไปย่าง
เอาไปกริล มีขนมด้วย
ขนมด้วยใช่ค่ะใช่
จริงหรือเปล่าเนี่ย ชิมเลยดีไหม
ครบทุก <laughs> ได้ค่ะ
ครบเลย อร่อยเลย
รับเลยนะคะ
รับเลย
ได้ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
You're beautiful.
นี่คุณผู้ชมโอ้โหอลังการนะ
อืม
เมนูนี้ค่ะของหวานชื่อเมนูว่าค่ะ
เป็นอันนี้เป็นเมนูใหม่
ค่ะ
ยูกิย่าเสาวรสค่ะอันนี้เป็น banana roll ค่ะ
Oh yeah. All the pain you try to hide shows through your mascara.
เดี๋ยวให้คุณออยนะคะฝากร้านดีกว่าค่ะนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วตอนนี้โอ้โหรู้สึกแบบอยากจะมาทานเหลือเกิน
ได้ค่ะ อยากจะมา ก็อย่างที่บอกนะคะเรามีทั้งหมด3สาขา
นะคะ ค่ะ
นะคะก็สาขาที่สีลมคอมเพล็กซ์ชั้น4นะคะแล้วก็ ตรงลาวิลล่าโครงการลาวิลล่าที่สถานีรถไฟฟ้าอารีแล้วก็น้องใหม่ที่นี่นะคะที่โครงการ
อ่า ค่ะ
Int Intersect ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณออยมากๆที่มาแนะนำเมนูอร่อยนะคะที่ร้าน
ค่ะ ยินดีมากค่ะ
Up to You สาขา In Intersect พระราม 3 ค่ะขอบพระคุณค่
ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมคะเวลาหมดลงแล้วนะคะ โอ้ยอิ่มมากๆเลยวันนี้นะคะ พร้อมกับบอกว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆเลยนะคะ ที่ร้าน Up to You ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับเมนูอันแสนอร่อย เอ๊ะเดี๋ยวต้องทานต่อคุณผู้ชมคะทานให้หมดเลยนะคะ
อืม
ลาไปแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะในรายการ Love Along ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งวันนี้อ๋อมและคุณออยและร้าน Up to You ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คำถามท้ายรายการประจำสัปดาห์ ใครที่ทราบคำตอบแล้วส่ง SMS มาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ ผู้ที่ตอบถูก 10 ท่านแรกรับไปเลย gift voucher จากทางรายการ
ขอขอบคุณ SKJ Travel
ชอบคนที่ ชอบอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะ
อ่าอ๋อเอ้ยเหมือนพี่เลยนะเนี่ย
แขนงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ชอบอะไรจะไม่ค่อยได้
แต่หนูก็เจอแต่แบบนี้นะ
<laughs> จริงเหรอ
เพราะว่าหนูไม่สามารถคุยกับพวกแบบผู้บริหารหรือพวกที่เรียนธุรกิจอะไรเงี้ยมาได้คุยไม่รู้เรื่อง
เออ เออ